สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าวนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ ก็ตรงกับวันที่หกมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่ะ ล้อมวงเข้ามาครับ วันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่าง ที่ผมนั่งคุยอยู่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเช้านะครับและบ่ายเนี่ยจะมีกลุ่มพ่อแม่พี่น้องประชาชนลูกๆหลานๆเขาก็จะตั้งกลุ่มออกมาประท้วง ที่เขาเรียกว่าม็อบสารพัดม็อบ น่าจะแยกย้ายกันไปแค่ไหนจะแยกย้ายกันเอาไปคนละที่คนละทางยังไงและก็รัฐบาลที่สืบทอดอำนาจเผด็จการจะปราบกันอย่างไร ก็ตามดูกัน เรื่องนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างฝ่ายที่เรียกร้องประชาธิปไตย กับฝ่ายที่เรียกร้องการสืบทอดอำนาจเผด็จการ ไอ้ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่เราจริงๆเราต้องมาพูดกันด้วยเหตุผล มันมีวันนี้ได้ยังไงมันน่าจะดีขึ้นดีขึ้นเราผ่านไอ้พวกนี้มาเยอะแยะแล้วครับ ผ่านมามากมาย จนทำให้เราสูญเสียเป็นร้อยศพ จากความขัดแย้งของคนในบ้านเมืองเรา มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงครับ ในประเทศพม่าเนี่ยเป็นร้อยศพกำลัง จนทำให้ไอ้พลเอกอาวุโสมินอ่อง ตอนนี้มันใส่เครื่องแบบฆาตกรแล้วนะครับ ประวัติศาสตร์ยุคโงดินเดียมสิ้นชาติกำลังตามมาทั้งไทยและพม่าครับ วันก่อนนี่สื่อพม่ารายงานว่ารัฐบาลไทยเนี่ย เขาเชิญไอ้รัฐมนตรีรัฐมนตรีเถื่อน ซึ่งเป็นเรื่องต่างต่างประเทศของของพม่า เรียกว่า เชิญมาหารือ เหมือนกับประกาศรับรองรัฐบาลพม่าทั้งๆที่ทั่วโลกเขาไม่มีใครรับรองกัน มีแต่ประเทศไทยนั่นแหละครับไปเชิญเขามามานั่งคุยที่ห้องรับรองที่กองทัพอากาศที่สนามบินดอนเมือง เรื่องนี้เป็นข่าวที่เขาหัวเราะกันทั้งโลกครับ เอาละ วันนี้มาตามดูกัน มาตามดูกันว่าพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งที่เขานิยมชมชอบหรือเทิดทูนระบอบประชาธิปไตยเนี่ย เขายอมไหม ถ้าเขายอมเขาอยู่กับบ้านเงียบหมดแล้วแต่นี่นี่เขาไม่ยอมเขามาแบบอหิงสาไม่มีอาวุธ เขาต้องการประกาศให้โลกรู้ว่าเราต้องการระบอบประชาธิปไตย บ้านเมืองมันถึงจะเดินไปได้ แต่ประยุทธ์ต้องการจะสืบทอดอำนาจจากเผด็จการ ดูวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง วันพรุ่งนี้จะเป็นศึกล้างตาระหว่าง ฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเอง คือพรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาธิปัตย์ หลายคนเรียกว่า ศึกมารยาท หลังจากเทพไทยเสนพงศ์ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ยุติหน้าที่ ซึ่งได้กระทำผิดกฎหมาย หลุดจากสสเทพไทยเสนพงศ์ เป็นตำแหน่งของพรรคประชาธิปัตย์ตำแหน่งเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ ประชาธิปัตย์บอกว่า โดยมารยาทแล้วพรรคร่วมรัฐบาลไม่ควรส่งมาแข่ง พรรคร่วมรัฐบาลที่เป็นแกนนำพลังประชารัฐเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมพอปปชรเขาไม่ยอมเขาก็ส่งคนของเขามาก็เลยสู้กันเวทีเลือกตั้ง ฉะนั้นเมื่อวานเย็นเนี่ยมันบาละหึ่มเลยครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ขึ้นเวทีออกมาแฉว่ามีการวางแผนร่างรัฐธรรมนูญเพื่อดันพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี วันก่อนทำไมไม่พูดล่ะมาพูดเมื่อวานนี้ วันนี้ ก็เขาห้ามหาเสียงช่วงบ่ายๆหลังจากบ่ายหลังจาก หกโมงเย็นแล้วคุณหาเสียงไม่ได้แล้ว เพราะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์คือวันมะรืนนี้ ก็ขอไปวันอาทิตย์คือวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมีการเลือกตั้งตั้งแต่เช้า ฉะนั้นวันนี้เป็นการหาเสียง ปิดรายการหาเสียงวันสุดท้าย คือวันเสาร์คือวันนี้ ฉะนั้นตามดูวันพรุ่งนี้ ถ้าประชาธิปัตย์แพ้ จะเลียน้ำลาย ร่วมรัฐบาลกอดคอจีจีจ๋าจ๋ากันต่อไปไหม ถ้าสมมุติประชาธิปัตย์แพ้ ถ้าสมมุติประชาธิปัตย์ชนะ พลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล เสียหน้าครับ แล้วจะทำยังไง ถ้าแพ้พลังประชารัฐจะทำยังไง ฉะนั้นมันแตกแยกไหมมันแตกแยกอยู่แล้ว พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยมีมารยาทกันมาโดยตลอดตั้งแต่เลือกตั้งซ่อม สี่ห้า ครั้งมาเนี่ยไม่เคยชนกันเลยแต่คราวนี้ ออกมาชนช้างกันเหมือนกับว่ามันแตกแยกเอาไงก็เอากันวะ คราวนี้แตกเป็นแตกนี่คือทางเดินที่เขาบอกว่า จะไปสู่ จะไปสู่การมีพรรคเดียว พลังประชารัฐต้องการมีพรรคเดียวครับ ต้องการให้พรรคฝ่ายค้านสองพรรค ที่ มีการร้องเรียนอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรค ให้ยุบพรรคเพื่อไทยและให้ยุบพรรคก้าวไกล ถ้ายุบพรรคก้าวไกลยุบพรรคเพื่อไทยขึ้นมา ทางซีกที่เป็น ก้างขวางคอหอยก็หมดไป การยุบสภาอาจจะมีกระทันหัน โดยสองพรรคอาจจะเตรียมตัวไม่ทันตั้งตัวไม่ทัน ในขณะที่พรรคร่วมรัฐบาล ประยุทธ์กินเรียบแบบกัมพูชาโมเดล ประชาธิปัตย์ถ้าแพ้ขึ้นมา ก็รับรองว่า <laughs> จะนั่งอยู่ตรงไหนไม่รู้ล่ะ ไม่มีที่ยืนไม่มีที่นั่ง ถ้าพลังประชารัฐ เกิดแพ้ขึ้นมา แน่นอนครับ แน่นอนเขาก็มีวิธีลับของเขาที่จะทำลายคู่ต่อสู้กันต่อไป แต่ถ้าเขาชนะขึ้นมา เขาก็จะกวาดหมด กวาดพรรครัฐบาลเรียบหมดไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือไม่ว่าจะเป็น พรรคประชาธิปัตย์ เพราะเขาต้องการเป็นรัฐบาลพรรคเดียว เหมือนกับประเทศ เหมือนกับประเทศเขมรหรือประเทศกัมพูชา นี่คือโมเดลของกัมพูชา เป็นการสืบทอดอำนาจเผด็จการ ฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่รัฐบาลประชาธิปไตยจำไว้ซะด้วย เมื่อมันเป็นอย่างนี้การทำมาหากินก็ฝืดเคือง เพราะ ประเทศในซีกตะวันตกประเทศในซีกเสรีประชาธิปไตยเขาไม่เอากับเราด้วย เมื่อเขาไม่เอาเขาก็ตัด จี เอส พี ตัดสิทธิทางภาษีโรงงานก็ปิด โรงงานก็ปิดเพราะส่งสินค้าจากเมืองไทยไปสู้แข่งเขาสู้อะไรอ่ะ มันสู้แข่งเขาไม่ได้ ไปแข่งสู้เขาไม่ได้ก็เลยย้ายไปเวียดนาม นี่เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นับตั้งแต่พรรคการเมืองหนึ่งออกมาเป่านกหวีดออกมาตั้งลูกตั้งซุ้มตั้งตั้งกวนขึ้นมาตั้งคณะขึ้นมา และก็ชัตดาวน์กรุงเทพ ตอนปีห้าหกเนี่ยนักลงทุนมันหนีหมดแล้วจากตลาดหุ้น เริ่มหนีกันไปหนีกันไปหมดแล้ว พอตอนห้าเจ็ดพลเอกประยุทธ์ปฏิวัติ ข้าวยากหมากแพงครับเริ่มข้าวยากหมากแพง จี เอส พี สิทธิทางภาษีของสหภาพยุโรป วันที่หนึ่งมกราคมมันตัด จี เอส พี เลย สหรัฐอเมริกาก็ตัด แล้วมาตัดใหญ่ตัดโตเมื่อปีที่แล้ว ตัดสองครั้งครั้งสุดท้ายสามสิบธันวาคมและปีนี้ได้ข่าวว่าจะเอาอีก เอาอีกไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาจจะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องประชาชนก็ทุกข์ยากทำมาหากินอะไรไม่ได้ ตกงานกันมากมายก่ายกองบางคนไม่มีเงินอย่างที่ผมเล่า ไม่มีเงินค่าเช่าบ้านไม่มีเงินค่าเช่าแฟลตเข้าอพาร์ตเมนต์ นายนายทุนมาเก็บเจ้าของอพาร์ตเมนต์มาเก็บไม่มีต้องหอบผ้าหอบผ่อนออกไปนอนคลองหลอดออกไปนอนสนามหลวงไปดูสิครับเกลื่อนหมดตอนกลางคืน นี่คือความทุกข์ยากบางคนทนได้ก็ทนอยู่ตามยถากรรมพอเพียงแต่บางคนทนไม่ได้รถลาถูกยึด บ้านไม่มีจ่าย ค่าผ่อนส่งธนาคารบางคนเนี่ยคิดมากถึงขนาดฆ่าตัวตาย ผมถึงบอกว่า โรคโควิดเนี่ย อ้างโรคโควิดว่าเกิดปัญหาอย่างนี้เพราะปิดประเทศโรคโควิดอย่างนี้ คือรัฐบาลทำเองไม่จำเป็นถึงก็ต้องปิดประเทศขนาดนั้นแต่ปิดประเทศมีคนตายจากโรคโควิดนี่แค่แปดสิบห้า แต่คนฆ่าตัวตาย ยิงตัวตายแขวนคอตายโดดกระโดดสะพานโดดน้ำตายลมควันด้วยเตาอั้งโล่ตายเนี่ย ไม่ต่ำกว่า สามพัน ศพ ผมถึงบอกวันนี้ฆ่าตัวตาย สามพัน ศพเนี่ยสังเวยรัฐบาลเผด็จการ เหมือนกับพม่า พม่าตายเป็นร้อยศพก็เป็นการสังเวยเผด็จการเพราะเผด็จการฆ่าเผด็จการยิง แต่เมืองไทยเผด็จการยังไม่ยิงเผด็จการยังไม่ฆ่าแต่ ฆ่าตัวเองอัตวิบาตตัวเองเพราะทนอยู่ดูหน้าประยุทธ์ไม่ได้ทนอยู่ดูไม่ได้เพราะ ตัดช่องน้อยแต่พอตัว น่าสงสารมากครับและหลังจากนี้อีกต่อไปเนี่ย เราจะสู่ยุคอดอยากไม่มีจะกิน รัฐบาลนี้จะทำยังไง จะทำยังไง เงินโครงคลังมีไหมจะไปกู้จากจีนจะไปกู้จากรัสเซียเอามาประเคนให้พี่น้องประชาชนใช้ทั้งปี คุณทำได้ไหมคุณทำได้เมื่อถ้าคุณทำได้แบบประชานิยมที่คุณบอก ประเทศนี้กำลังกลายเป็นเวเนซุเอลา ผมถึงบอกว่าเขาทนอดอยากไม่ได้เขาทนยากจนไม่ได้เขาก็ต้องสังเวยชีวิตตัวเอง สามพัน กว่าศพนะครับที่นับดูแล้วในเวลานี้ในยุคที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี สังเวยรัฐบาล สังเวยรัฐบาลเผด็จการ ไม่ใช่ประชาธิปไตยผมไม่เรียกประชาธิปไตยเพราะมันเป็นรัฐธรรมนูญไม่เต็มบาท รัฐบาลก็บอกแล้วเหลือเงินสดเพียง สี่ห้า แสนล้านหนี้ท่วมหัวทะลุยี่สิบ ยี่สิบล้านล้าน สูงกว่า จี ดี พี ทั้งปีรวมกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในรอบร้อยปีไม่เคยเป็นอย่างนี้ มาเป็นในช่วงที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องประชาชนมีหนี้ครัวเรือนถึง สิบสามจุดเจ็ด ล้านล้านหนี้สาธารณะเจ็ดล้านล้าน คนไทยรายได้ไม่พอกับรายจ่าย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ ได้เงินมาเนี่ย พี่น้องประชาชนต้องไปใช้หนี้เขาแทบหมด ใช้หนี้เขาแทบหมด หนี้ครัวเรือนเนี่ยยี่สิบ เอ่อ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ พี่น้องประชาชนมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยต้องไปใช้หนี้เขา เก้าพันสองร้อย บาทมีใช้แค่แปดร้อยบาท นี่คือผมยกตัวอย่างง่ายๆได้เงินมาต้องไปใช้หนี้ไปจ่ายค่างวดรถไปจ่ายค่าไปใช้ค่าผ่อนบ้านไปจ่ายค่านมลูกไปจ่ายค่ากับข้าวค่าอาหารต่างๆมากมายก่ายกอง แล้วแปดร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยมันจะพอไหมเงินเดือน สามหมื่น คุณมีใช้ในบ้านจริงๆเนี่ย สองพันสี่ สองพันสี่ นอกนั้นคุณต้องไปใช้หนี้ค่างวดรถค่างวดบ้าน นี่คือวิถีชีวิต ในช่วงเวลานี้ มันเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไง คนจนเพิ่มขึ้นจาก สี่ห้า ล้านเป็น เจ็ดแปด ล้านคน คนตกงานเนี่ยไม่ใช่ สี่ห้า ล้าน อย่าไปคิดว่า คนรองานเขารองาน รองานจริงแต่เวลานี้กลายเป็นคนตกงาน รัฐบาลเคยพูดไหม ว่าจะหางานให้เขาทำ เคยบอกไหมว่าจะให้ทำงานที่ไหน บอกไหมว่าจะเริ่มต้นชีวิตกันยังไงหลังโควิด ตอนนี้มันเพลาลงแล้วโควิดจะหาเงินยังไงจะช่วยยังไงไม่ใช่พี่น้องประชาชนขี้เกียจหลังยาว ไม่ใช่เขาอยากทำงานแต่ไม่มีอะไรให้เขาทำการค้าขายฝืดเคืองเพราะกำลังซื้อไม่มี บางคนทนได้ก็อยู่อย่างทนทนอยู่อย่างอดอดอย่างอยากอยากมื้อกินมื้อมีมื้อกินมื้อค่อยประหยัด แต่บางคนมันไม่มีจะกินก็ต้องอัตวิบาตตัวเองก็คือฆ่าตัวตายอย่างที่ผมบอก ตลอดระยะเวลาเกือบเจ็ดปีเนี่ยมีคนฆ่าตัวตายไม่ต่ำกว่า สามพัน กว่าคนนะครับ เป็นการฆ่าตัวตายสังเวยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ มันยิ่งกว่าในพม่า พม่าถูกรัฐบาลทหารรัฐบาลเผด็จการฆ่า นะกราดยิงปลิ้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 งใช้เครื่องบินรบทิ้งระเบิด ซึ่งเป็นข่าวใหญ่โต แต่เมืองไทยเนี่ยมันหนักสาหนาสาหัสไม่แพ้พม่า กลุ่มหนึ่งก็ออกมาประท้วงเพื่อให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ รัฐบาลถ่วงไว้แต่ถ้ารัฐบาลมีความจริงใจจริงอ่ะ คุณก็รีบแก้ได้ รีบแก้ได้ผมบอกผมผมเป็นนายกผมทำภายในหกเดือนเสร็จ รีบทำเลยเอาหกเดือนเสร็จแก้มันเป็นประชาธิปไตยเมื่อแก้มันเป็นประชาธิปไตยแล้วต่างชาติที่เขาตัด จี เอส พี เราเขาก็จะกลับมา กลับมามีการเจรจากันใหม่การเจรจากันใหม่เพราะสหภาพยุโรปก็ดีอเมริกาก็ดีเนี่ย เขาก็อยากสนับสนุนประเทศที่กำลังพัฒนา แต่เราไม่ใช่ประเทศกำลังพัฒนาเราเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาครับ สหรัฐสหประชาชาติเขาถึงบอกไงว่าประเทศเราประเทศไทยเป็นประเทศที่น่าละอายที่สุด ไปดูสิครับคุณเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าประเทศที่น่าละอายไม่ต้องบอกว่าประเทศไหนมันจะโผล่ออกมาเลยว่าประเทศไทย นี่คือรายงานของ ยู เอ็น รายงานของสหประชาชาติฉะนั้นบ้านเมืองตอนนี้ท่านคิดซะ ท่านคิดซะว่าพี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีเพราะท่านแจกเงิน ถ้าหมดเงินแจกจะแจกต่อไหมแล้วหาเงินมาจากไหนรีดภาษีขึ้นราคาน้ำมันขึ้นราคาสินค้าต่างๆขึ้นมันชิบหายวายป่วงเพื่อจะเอาเงินเข้ามาคงคลังไม่มีปัญญาหาเงินจะเอาที่ไหนเสียภาษี ผมไม่มีรายได้ผมจะเอาที่ไหนเสียภาษีทั้งๆที่เราอยากจะเป็นพลเมืองดีในการเสียภาษีแต่มันไม่มีโอกาส ไม่มีโอกาสถามว่า แล้วมันเป็นยังไง ความผิดของใคร พลเอกประยุทธ์บอกผมไม่ออกผมผิดอะไร ผมผิดอะไรผมไม่ออกมึงมาไล่กูสิท่านพูดเมื่อวันที่สิบหกตุลาคมปีที่แล้ว เศรษฐกิจล้มเหลว ปากท้อง พี่น้องประชาชนอดอยากปากแห้งไม่เขาจะฆ่าตัวตายกันทำไม สามพัน กว่าศพนะครับ ที่ต้องเสวยชีวิตไปกระโดดสะพานไปฆ่าตัวตายไปแขวนคอตายไปยิงตัวตาย แล้วก็เอาเตาอั้งโล่อบตาย เป็นวิธีการฮิตในตอนนี้ โควิดเนี่ยมันตายแค่แปดสิบห้าคน แต่บ้านเมืองเวลานี้มีแต่ปัญหาคอร์รัปชันปัญหายาเสพติด เวลานี้แล้วคุณบอกว่าเอ้าบุรีรัมย์เขาก็มีความสุขกันดี หัวเราะกันทั้งวันอ่ะเขาเปิดงานกัญชา คุณลองไปดูกัญชาดูสิคุณก็นั่งยิ้มนั่งหัวเราะทั้งวัน ก็มีความสุขดีอ่ะ อีกหน่อยต่อไปก็ส่งแป้งไปขายมีความสุขดีนี่ส่งกัญชาออกทั่วโลกได้เขาให้บ้านแต่ละบ้านปลูกได้กี่ต้นละห้าต้นหกต้นใช่ไหม นโยบายของพรรคกัญชาเขาเขาขายกัญชา ขายนโยบายนี้ การบริหารราชการก็ล้มเหลว วิกฤตอย่างนี้ สมัย วิกฤตต้มยำกุ้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มันยังไม่เดือดร้อนเท่านี้เลยครับ วิกฤตตอนนั้นมันเดือดร้อนแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาดูสิ ห้าเจ็ด นักลงทุนเริ่มหนีแล้ว หนีตั้งแต่ ห้าหก ห้าเจ็ด เขาตัด จี เอส พี เราพอ ห้าแปด ห้าเก้า มันเป็นสารวันเตี้ยลงมาโดยตลอด พี่น้องประชาชนเดือดร้อนหนักตั้งแต่ ห้าเก้าหกศูนย์ แปดสิบห้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มเดือดร้อน ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนยิ่งเดือดร้อนหนักขึ้นไม่มีงานทำมากขึ้นโรงงานปิดมึงจะเอางานที่ไหนทำโรงงานหนีหมด ไปเปิดนิคมอุตสาหกรรม อี ซี ซี ระเบียงเศรษฐกิจ ถามว่าวันนี้มีคนได้เข้าไปทำงานเท่าไหร่ คนได้เข้าไปทำงานเท่าไหร่ ถามแล้วก็ตอบว่าเข้าไปทำงานเท่าไหร่ไม่มี มีแต่โรงงานจากจีนเข้ามาเปิดทั้งนั้น โรงงานจีนโรงงานไม่ได้มาตรฐานมาทำของก๊อปปี้ส่งไปขายประเทศด้อยพัฒนาส่งไปขายแอฟริกาแต่โรงงานใหญ่ๆโรงงานใหญ่ๆที่รับคนงานมากๆและส่งสินค้าไปต่างประเทศ เป็นหลักหมื่นล้านพันล้านเนี่ยเขาไปหมดแล้ว ยี่สิบโรงงานไปหมดแล้ว เขาไม่อยู่แล้ว มีแต่โรงงานกระจอกงอกง่อยจากจีนที่อยู่เท่านั้น นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านเรา แต่ก่อนเนี่ย ก่อนที่จะยึดอำนาจเนี่ยประเทศไทยเราส่งสินค้าออกไปสหรัฐอเมริกาอันดับหนึ่ง ส่งอเมริกาอันดับหนึ่งส่งจีนอันดับสอง ส่งญี่ปุ่นอันดับสาม ปีที่แล้ว จี เอส พี เราถูกตัด สหรัฐอเมริกา ตัดภาษีศุลกากรเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายน หกสาม นี่ครั้งแรก ครั้งที่สองตัด สามสิบ ธันวาหกสาม ปีสองครั้ง พี่น้องประชาชนที่ค้าขายอยู่โรงงานที่มีอยู่เนี่ย ส่งสินค้าไปขายไม่ใช่หนึ่งบริษัทสองบริษัทสิบยี่สิบบริษัทเป็นพันๆบริษัทถึงก็ต้องปิดบริษัท มึงส่งไปค้าขายแข่งเขาไม่ได้ มันก็ต้องปิดบริษัทในขณะที่ โรงงานเขาอยู่ในลาวอยู่ในกัมพูชาอยู่ในเวียดนามเขาส่งไปอเมริกาเขาไม่ต้องเสียภาษี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ข่าวว่าอีกสองเดือนข้างหน้า สหรัฐอเมริกาเขาคว่ำบาตรคว่ำบาตรเรามาแล้วไม่ใช่ไม่คว่ำบาตร ประยุทธ์ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะประยุทธ์ไม่ได้ทำธุรกิจประยุทธ์ไม่มีโรงงานแต่คนที่เขาทำโรงงานเขาเดือดร้อน พี่น้องประชาชนทั้งประเทศเดือดร้อนโรงงานมันหนีไปยี่สิบยักษ์ใหญ่เราเดือดร้อนเราไม่มีคนงาน เราไม่มีงานทำเพราะโรงงานเขาปิดยี่สิบยักษ์ใหญ่ซึ่งส่งออก รายใหญ่ๆหลักพันล้านหมื่นล้านเนี่ยเขาไปหมดแล้ว นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดความทุกข์ใครกล้ามาพูดความจริงบ้าง บริษัททั้งหลายมันล้มก็เป็นพันบริษัท ที่ส่งสินค้าไปอเมริกา ส่งสินค้าไปในยุโรป ยุโรปยี่สิบแปดประเทศเขาตัด จี เอส พี เราเหมือนกัน ดูในกัมพูชาสิครับ คุณใช้กฎหมายเล่นงานฝ่ายค้าน คุกคามสิทธิเสรีภาพ และก็คุกคามมนุษยชนฝ่ายค้านปิดฝ่ายค้านยุบพรรคฝ่ายค้านจำคุกหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านปีที่แล้วโดนเลยเจอยุโรปตัด จี เอส พี ถามว่า กัมพูชาเสียหายไหมเสียหายถึงปีละห้าแสนกว่าล้าน ห้าแสนกว่าล้าน นักลงทุนที่เขามีโรงงานในกัมพูชาเขาเดือดร้อนเขาก็ค่อยเริ่มขยับไป ไปไหนไปอยู่เวียดนาม เวลานี้มีไหมคนเขมรคนกัมพูชาจะเข้ามาไทยแทบไม่มีชายแดนไปดูแล้วปิดแน่นเลย ปิดแข็งแกร่งเพราะฮุนเซนเขาน้อยใจ ไม่ได้คุยคุณประยุทธ์ระยะหลัง ฮุนเซนบ่นเมื่อปีที่แล้วบอกว่าไม่น่าทำกับคนงานของเขา ตอนเกิดโควิดเมื่อมกราคมไล่คนงานกัมพูชากลับไปยังกับหมูกับหมา กลับไปยังกับหมูกับหมาคนงานกัมพูชาไม่ได้สตังค์ นายจ้างไล่ออกไปให้รีบกลับให้รีบกลับเฮ้ยมีโควิดรีบกลับ สมเด็จฮุนเซนออกมาบ่นว่าไม่น่าทำกับคนงานของเขาเลย ในประเทศที่เขามีคุณธรรมอย่างในสิงคโปร์เนี่ย คนงานไทยทำงานสิงคโปร์เยอะ ไม่ได้กลับเขาไม่ได้ไล่กลับบ้านเขาจัดที่อยู่ให้แต่ถึงเวลารัฐบาลเขาจ่าย เขาจ่ายครับ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวสิงคโปร์เขาช่วยคนสิงคโปร์เขาช่วยคนงานที่อยู่ในสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็นคนงานจากฟิลิปปินส์คนงานจากไทยเขาจ่ายเท่ากับคนของเขา ได้สามหมื่นได้ห้าหมื่นเขาก็ให้ทุกคน เขาไม่ทอดทิ้ง แต่เรานี่ไล่เขากลับอย่างกระหมูกระหมา จำข่าวนี้ได้ไหม เวลานี้เขาปิดชายแดนเขาไม่สนใจคนไทยจะเข้าไปเล่นการพนันไปค้าขายอะไรโรงเกลือปิดหมด มีแต่คนอยู่ในเมืองอยู่ในฝั่งไทยขายแล้วก็เงียบเป็นป่าช้า เงียบเป็นป่าช้าเหมือนกับพัทยาเหมือนกับสมุยเหมือนกับหาดใหญ่ เหมือนกับเชียงใหม่เงียบเป็นป่าช้าป่าช้าแล้วคนงานเอาไปไหน เอาคนงานไปเวียดนามครับ และให้ทำงานอยู่ในประเทศกัมพูชาเพราะ เพราะโรงงานต่างๆก็ยังมีตั้งอยู่ยังมีอะไรอยู่สมเด็จฮุนเซนเขาเกิดอยู่ทางจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆกับเวียดนามเขาพูดเวียดนามได้ เชื้อสายเขาอยู่เวียดนามเมียเป็นคนยวนเป็นคนเวียดนาม เขาส่งคนงานของเขาเนี่ยไปเวียดนามได้ คนงานส่วนใหญ่จะไปทำงานเวียดนามเพราะเวียดนามกำลังเป็นประเทศกำลังพัฒนาไม่ใช่ประเทศด้อยไม่ใช่ประเทศ กำลังพัฒนาเป็นประเทศพัฒนาแล้ว กำลังพัฒนาเป็นประเทศพัฒนาแล้วไม่ใช่ประเทศกำลังพัฒนาแต่ของเราเนี่ย เราเคยเป็นประเทศกำลังพัฒนา แต่เราพาชั้นไปเป็นประเทศด้อยพัฒนา นี่แหละครับสาเหตุพวกนี้เป็นที่มาของ ฆ่าตัวตาย สามพัน กว่าศพ เป็นการสังเวยรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจเผด็จการ ฉะนั้นคนที่เขาจะมาเรียกร้องวันนี้ อย่าไปว่าเขาอย่าไปโกรธเขาอย่าไปไล่ยิงเขาเหมือนกับพม่า อย่าไปใช้อาวุธจริงอย่าไปใช้กระสุนจริงเราควรจะนั่งคุยกันเพราะเขาก็เป็นห่วงชาติบ้านเมืองเหมือนกันเว้ย เขาก็ห่วงบ้านเมืองเพราะอนาคต คุณไปไหนไม่รู้ลุงป้อมอายุเท่าไหร่ลุงตู่อายุเท่าไหร่ อีกยี่สิบปีคุณจะอยู่ได้อย่างที่คุณตั้งใจ มันอยู่ไม่ได้อีกสิบปีอยู่ได้ไหม อายุเท่าไหร่แล้วแต่เด็กพวกนี้เนี่ยอนาคตก็คือนายกรัฐมนตรีอนาคตก็คือรัฐมนตรี เราต้องนั่งคุยกับเขาฟังเขาบ้าง ไม่ใช่จับยัดคุกอย่างเดียวครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องนั่งคุยกันท้วงติงกันผมมาพูดวันนี้ไม่ได้มาโจมตีรัฐบาลแต่เอาเหตุผลมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ได้อย่างไร เป็นอย่างนี้เพราะเราสืบทอดอำนาจเผด็จการไหม แล้วทำไมเราไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบทำไมต้องมีสวสองร้อยห้าสิบซึ่งท่านแต่งตั้งเข้ามาเอง ทำไมต้องมีองค์กรอิสระซึ่งสวแต่งตั้งสวแต่งตั้งองค์กรอิสระสวแต่งตั้งนายก นายกแต่งตั้งสวมันเวียนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้ เป็นกลุ่มเดียวกันเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่ประชาธิปไตยมันเหมือนคณาธิปไตยครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านนี่คือรายการ รายการบุญรวีตีข่าวหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างเนี่ยนะครับ เวลานี้เสื้อ เสื้อยืดสวยๆที่เอามาโชว์เนี่ยของรายการข่าวทะลุไมค์ข่าวทะลุไมค์ออกตีห้าครึ่งทุกวัน แล้วก็ที่แนะนำก็คือสิ่งที่น่าสนใจ ก็บอกกับท่านนั่นก็คือเบต้ากลูแคนทางวิชาการน่าสนใจมากมันสร้างภูมิต้านทาน เนี่ยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านเขียนไว้ เอารายงานของมหาลัย สามสี่สิบ แห่งนะครับ เขาทดลองแล้วอะไรแล้วว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดมันมีหลายเกรดเมืองไทยเขาผลิตเขาก็เอาจากไอยิสยิสสาเหล้าซาเบียยุในญี่ปุ่นผลิตจากไอยิสยิสอะไรยิสดำแต่หมอสมศักดิ์บอกปลอดภัยที่สุดก็คือยิสขนมปังจากอเมริกาแล้วก็เขียนอย่างนี้เลยหนังสือเล่มนี้ ใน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 ศูนย์หนังสือจุฬาลงกรณ์มหาลัยวางจำหน่ายผมก็ไปซื้อมาห้าร้อยบาท เอามาอ่านให้ท่านฟังมามาบอกให้ท่านฟังว่าเฮ้ยมันยังมีของดีอยู่ขนาดคนระดับปลัดกระทรวง ปลัดกระทรวงหมอด้วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินเขียนหนังสือเล่มนี้ใช้ชื่อว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก เท่าที่มนุษย์เคยค้นพบ ดีที่สุดในโลกกล้าเขียนอย่างนี้ เพราะอ้างผลงานวิจัยของมหาลัยต่างๆ สามสี่สิบแห่ง สามสี่สิบแห่งครับ ฉะนั้นงานวิชาการอันนี้น่าเผยแพร่ผมก็เอามาบอก เบอร์โทรศัพท์อยู่ท่านคุยกับเขาได้ แล้วบอกว่ามันสร้างภูมิต้านทานมันช่วยเรื่องมะเร็งไขมันอุดตันในหลอดเลือดเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลผ่าตัด ปอดบวมโรคเอดส์ ไม่ใช่โฆษณานะครับที่ผมพูดเป็นงานทางวิชาการผมไม่ได้บอกท่านว่ายี่ห้ออะไร มีคนสั่งมาขายหลายสิบยี่ห้อ แต่ท่านต้องดูให้ดีสินค้าทุกอย่างต้องมีอย.ตามกฎของอย.จะโฆษณาต้องมีคอฉะนั้นผมมีมารยาทพอ เราไม่โฆษณาแต่เราบอกว่างานวิชาการ ท่านไปศึกษางานวิชาการ ถ้าศึกษาไม่ทะลุปุโปง อย่าไปสนใจ แต่ถ้า อ่านแล้ว หรือว่าศูนย์วิชาการของบุญรวีตีข่าวโทรมาถามได้ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาช่วยผมบอกสั่งให้ช่วยอธิบายให้หน่อยว่ามันดียังไงอย่างที่หมอสมศักดิ์พูด นี่คือเอามาแนะนำให้ฟังจดหมายเลขโทรศัพท์ไว้ท่านจะไม่พลาดเพราะรายการจะจบแล้วเอาละลาท่านไปก่อนขอบพระคุณนะครับจะไม่พลาดรายการบุญรวีตีข่าว กดติดตามไว้กดติดตามไว้ครับ นะกดกระดิ่งกดแชร์ให้มากๆสิ่งที่มีสาระถ้าท่านชอบรายการนี้ ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ